สวัสดีครับผมจารึกที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานี นะครับผมวันนี้นะครับจะพามาดูเจ้า Ford Everest Titanium Plus ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวขับ2นะครับสีดำนะครับแต่งสไตล์ของ Vistor เลยนะครับผมอาจจะมืดๆหน่อยนะครับอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่คันนี้นะครับแต่งสีดำสไตล์ Vistor นะครับผมราคานะครับราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ 1,599,000 บาทนะครับเป็นตัวขับ2นะครับ จะเป็นตัวท็อปของตัวขับ2เลยนะครับผมตัวท็อปของตัวขับ2ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับจะอยู่ที่ 2.0 ลิตรนะครับ180 แรงม้า นะครับผมแล้วมาดูการชุดแต่งกันเลยนะครับสีดำนะครับว่ามีแต่งอะไรบ้างคันนี้นะครับผมเป็นอีกคันหนึ่งนะครับผมที่ Titanium Plus สีดำนะครับมีการแต่ง Vistor นะครับผม ก็คืออักษรอะคริลิกคำว่าเอเวอเรสต์ตัวนี้นะครับจะเป็นฟอนต์นะครับมาจากโรงงานเลยนะครับ คำว่าเอเวอเรสต์ตัวนี้นะครับผมจะเป็นสีโครเมียมนะครับผม ให้มีความมันวาวนะครับ ส่วนชุดครอบคอนเซปต์ชุดครอบตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมคือทำเป็นสีดำด้านนะครับผมเพื่อตัดกับสีดำเงากับตัวรถนะครับ ชุดครอบไฟนะครับผม แล้วก็กระจังนะครับเหมือนกันนะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับไฟนะครับจะเป็นไฟ bi-LED projector นะครับจะเป็นไฟทรงเหลี่ยม นะครับ แล้วก็มี daytime วิ่ง นะครับ ส่วนกระจังหน้านะครับกระจังหน้าม้าเงินนะครับผมตัวนี้ม้าเงินนะครับเป็นสีหน้าเงินนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับจะเป็นฟอนต์ Ford FORD ก็ได้นะครับแต่คันนี้เป็นม้าเงินนะครับมีไฟ LED นะครับข้างบนม้านะครับ3ดวงนะครับ โดดเด่นนะครับเวลาเปิดไฟหรี่นะครับ ต่อมามาที่สเกิร์ต Vistor กันบ้างนะครับตัวนี้นะครับสเกิร์ต Vistor ตัวนี้นะครับผม จะเป็นการตัดแปะเข้าไปนะครับผมจะไม่มีการถอดกันชนเก่าออกนะครับตัวนี้นะครับจะแปะทับเข้าไปนะครับเห็นรูเซ็นเซอร์4จุดนะครับก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยจอดนะครับก็ยังมีนะครับผมจะไม่บดบังวิสัยทัศน์ จะไม่ทำให้เซ็นเซอร์ร้องเตือนนะครับผม ร้องเตือนนะครับหรือว่าเตือนตลอดเวลานะครับผมแต่นะครับสามารถเตือนได้ปกตินะครับเตือนการ สิ่งกีดขวางด้านหน้านะครับ ต่อมามาที่ล้อกันบ้างนะครับ ล้อแม็กนะครับจะเป็นขอบ20นะครับเป็นล้อแม็กสเปคมาจากโรงงานเลยนะครับส่วนยางจะเป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับ265นะครับทับ50นะครับ ขอบ20นะครับ แก้มยางจะ50นะครับส่วนหน้ายางนะครับจะ265นะครับผมแล้วก็ ขนาดของล้อแม็กนะครับ20นิ้วนะครับสเปคมาจากโรงงานนะครับให้ความนุ่มนวลนะครับแล้วก็ทรงสปอร์ตไปด้วยนะครับ คิ้วล้อนะครับส่วนคิ้วล้อตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อมากับสเกิร์ต Vistor อยู่แล้วนะครับจะเป็นคิ้วล้อแบบเรียบนะครับ3นิ้วนะครับ ส่วนชุดครอบนะครับชุดครอบกระจกแล้วก็ครอบแก้มข้างนะครับผมตัวนี้จะเป็นชุดครอบเป็นสีดำด้านให้นะครับ คิ้วกันศาสตร์นะครับคิ้วกันศาสตร์จะเป็นคิ้วกันศาสตร์แบบหนาให้นะครับผมส่วนชุดครอบนี่อาจจะไม่ต้องพูดมากนะครับเพราะเป็นสีดำ ด้านนะครับให้ ส่วนชุด Vistor นะครับท่อหลอกนะครับ4จุดนะครับเป็นท่อหลอกข้างละ2นะครับมาชุดเดียวกันกับชุด Vistor เลยนะครับตัวนี้นะครับ ส่วนไฟคาดหลังก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับไฟคาดหลังคำว่าเอเวอเรสต์ตัวนี้นะครับผมไฟคาดหลังตัวนี้นะครับผมคำว่าอักษรเอเวอเรสต์ตัวนี้จะขึ้นเป็นสีแดงนะครับเวลาเบรกนะครับเวลาถอยก็จะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนเซตของมันนะครับจะเป็นสีดำเงานะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ Ford Everest Titanium Plus คันนี้นะครับผม มีการตกแต่งนะครับตกแต่งให้ฟรีนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับโทรมาติดต่อผมได้นะครับผมจารึก ที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเช้าตรู่นะครับผมกำลังจะไปส่งมอบนะครับผมเดี๋ยวยังไงนะครับจะมี คลิปในการส่งมอบนะครับผมกดติดตามนะครับก็กดติดตามช่องแล้วกดเข้าไปดูนะครับผมได้ที่พิมพ์คำว่าจารึกได้เลยนะครับผมถ้าเกิดลืมนะครับจารึกฟอร์ดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขออนุญาตก่อนนะครับสวัสดีครับ